สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับพบเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับก็มากันที่ หอนาฬิกาเมืองนนท์นะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซน ที่เป็นห้องแถวนะครับเพื่อนๆก็มีของกินของอร่อยมากมายหลายร้านค้าหลายทางครับเยอะมากๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมากินของที่เป็นแบบอะไรอะ signature ของเมืองนนท์เลยนะครับเพื่อนๆเป็นแบบ ตำนานเมืองนนท์เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านเกาเหลาเมืองนนท์นะครับผมว่าน่าจะมีอายุการขายมายาวนานไม่ต่ำกว่า60 ปีนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้ก็เป็นร้านแรกๆที่เปิดขายกันที่จังหวัดนนท์เลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับแต่ก่อนก็มีคูหาเดียวนะครับปัจจุบันก็ ใหญ่โตนะครับก็ สร้างออกไปประมาณ3คูหานะครับเพื่อนๆมีทั้งเนื้อหมูนะครับแยกหม้อนะครับเพื่อนๆแยกบูธแยกร้านกันเลยทีเดียวเชียว สำหรับราคานะครับเพื่อนๆนี่ครับ50 บาท ทั้งเนื้อทั้งหมูนะครับ ราคาเดียวกันเลยนะครับ50 บาทพิเศษ60เกาเหลา60นะครับ ลูกชิ้นปิ้งก็มีนะครับลูกชิ้นปิ้งนี่จะมีทั้งหมูนะครับแล้วก็เอ็นหมูนะครับแล้วก็เนื้อล้วนกับเอ็นเนื้อนะครับเลือกกันได้เลยนะครับไม้ก็10 บาทเท่านั้นเองนะครับลูกชิ้นปิ้ง สำหรับน้ำชาก็มีบริการฟรีที่โต๊ะนะครับเพื่อนๆโอ้โหร้านนี้สุดแบบถือว่าเด็ดสุดนะครับเพื่อนๆดูป้ายก็รู้นะครับว่าอร่อยแน่นอนนะครับเพื่อนๆเก่าแก่แบบนี้ ตำนานเมืองนนท์เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านเกาเหลาเมืองนนท์นะครับก๋วยเตี๋ยวเมืองนนท์ เนี่ยนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นห้องแถวที่หมูนะครับแล้วก็ด้านขวาจะเป็นเนื้อ เนี่ยแหละครับเพื่อนๆย่างกันสดๆใหม่ๆแล้วร้อนแบบนี้เลยนะครับ ขึ้นเตาทีนี่20 กว่าไม้ครับ อันนี้ผมมาทานนะครับประมาณบ่าย 2 โมงกว่าประมาณเกือบบ่าย 3แล้วคนยังแน่นอยู่เลยนะครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับเปิดตั้งแต่8 โมงเช้านะครับปิดประมาณ 17 นาฬิกาหรือ5 โมงเย็นของทุกๆวันนะครับเพื่อนๆคนแน่นร้านตลอดวันนะครับขายดีมากๆเลยนะครับส่วนอันนี้นะครับ เนี่ยครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับเพื่อนๆมีครบหมดนะครับเพื่อนไม่ว่าจะเป็นไส้เนื้อนะครับริ้วกรอบขอบกระด้ง หรือว่าจะเป็นเนื้อกรอบเนื้อสดนะครับเพื่อนๆหัวใจตับม้ามครบชุดนะครับสำหรับเพื่อนๆสายเนื้อนะครับไม่ควรพลาดร้านนี้เป็นอันแน่นอนนะครับร้านอื่นนะครับเกาเหลาไปไกล80 100นะครับสำหรับร้านนี้60 บาทครับเพื่อนๆดูครับราคาดีมากๆเลยนะครับและราคาแบบนี้นะครับหาทานยากแล้วนะครับ60 บาท และสูตรแบบต้นตำรับน้ำข้นๆแบบนี้นะครับผมหอมแบบนี้นะครับเพื่อนๆดูครับ สดๆใหม่ๆอันนี้ก็จะเป็นหมูนะครับเพื่อนๆเป็นหมูตุ๋น ตุ๋นกันตลอดเวลานะครับน้ำร้อนๆอุ่นๆนิ่งๆแบบเนี้ย ปากมีพองนะครับเพื่อนๆ นี่ครับสั่งมาเรียบร้อยนะครับ4จาน ก็ทั้งแห้งทั้งน้ำนะครับได้ลิ้มชิมรสกันแบบ2สูตรกันเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้นะครับก็เป็นสูตรดั้งเดิมเก่าแก่แบบโบราณก็จะใส่ซีอิ๊วดำนะครับเพื่อนๆก็ขอบคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมอุดมการณ์ในการ แดกของเรานะครับวันนี้นะครับก็เป็น พี่หลัง เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆแขกประจำของเรา เนี่ยครับก็จะมีนี่ครับเอ็นเนื้อเน้นๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับก๋วยเตี๋ยวของทางร้านเกาเหลาเมืองนนท์นะครับก็จะมีชามอยู่2สีนะครับ ชามสีชมพูจะเป็นเนื้อนะครับถ้าเป็นชามเปแบบนี้นะครับ ลีลีกลมๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ราคา60 บาทเป็นพิเศษนะครับแต่ถ้าเป็นชามกลมๆนะครับก็จะราคา50 บาทนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ กลิ่นมันหอมเกินยั่วใจก็ต้องจัดแบบพิเศษมา2รายการนะครับแห้งชามน้ำชามตามสไตล์สายกินสายแดกอย่างเรานะครับเพื่อนๆสำหรับผมนะครับก็สั่งมาเป็น เส้นเล็กแห้งนะครับแล้วก็ตัว เกาเหลาหมูนะครับหมูตุ๋นล้วนๆนะครับสำหรับผมนะครับส่วนพี่หลังก็จะสั่งมาเป็นเส้นใหญ่แห้งนะครับเพื่อนๆนี่ครับก็ครบชุดนะครับ เอ็น เครื่องในแล้วก็ ไส้เนื้อเปื่อย ราคาถือว่าดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆราคานี้60 บาทนะครับกับปริมาณอาหารที่ เยอะเน้นๆขนาดนี้นะครับแล้วก็ตัว เนี่ยครับหมูนะครับ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับแล้วลูกชิ้นร้านนี้นะครับเพื่อนๆโอ้โห ร้านนี้ทำลูกชิ้นเองด้วยนะครับอร่อยมากๆครับเพื่อนๆนี่ครับเส้นหมี่โรยด้วยซีอิ๊ว
อร่อยไม่ต้องปรุงเลยนะครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากันกับตัวกระเทียมเจียว
น้ำก็ข้นมาอยู่แล้วอ่ะ
เจียวเองสดๆใหม่ๆ โคตรหอมครับเพื่อนๆ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นเอ็นเนื้อนะครับลูกชิ้นเอ็นเนื้อนะครับแล้วก็ลูกชิ้นเอ็นหมู หอมเด็ดไม่แพ้กันเลยนะครับลูกชิ้นหมูร้านนี้บอกเลยครับว่าอร่อยมากๆสายลูกชิ้นนะครับร้านนี้ก็ถือว่าเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆทั้งเอ็นทั้งเนื้อล้วนนะครับ สุดจัดประหลัดปอแล้วดูเส้นหมี่นะครับเส้นหมี่เขาจะมีความหอมในตัวของเขาเองนะครับเพื่อนๆแล้วมาเจอกับ ซีอิ๊วดำ และ ตัวกระเทียมเจียวหอมๆแค่นี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยสุกแล้วไม่ต้องปรุงเลยรสชาติดีมากๆเลยนะครับ อย่างเด็ด เส้นมันลวกมาได้ถูกใจโดนใจมากๆผมเนี่ยชอบเส้นแบบนี้นะครับคือแบบ ลวกแบบสุกกำลังดีนะครับมันจะกรึบกรึบกรุบกรับกรุบกริบหน่อยๆมันแจ่มจริงๆนะครับเพื่อนๆซูดกันมันๆนะครับนี่ดูครับกระเทียมเจียวกากหมูต้องแบบนี้นะเพื่อนๆเนี่ยครับเป็นแบบ signature ของร้านก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับเป็นเอกลักษณ์ ที่เขารักษาไว้ มันทำให้เขาขายมาได้อย่างยาวนานนะครับแล้วก็ คนติดกันแบบ งอมแงมเลยนะครับเพื่อนๆได้ลองมาลิ้มชิมรสแล้วจะคิดถึงร้านนี้นะครับ ราคาโคตรดีรสชาติโคตรเด็ด แล้วดูน้ำส้มนะครับพริกน้ำส้มนะครับก็เป็นสูตรลับของทางร้านเลยนะครับ ทานเล่นๆยังอร่อยเลยนะครับเพื่อนๆบอกเลยนะครับน้ำส้มร้านนี้ ทั้งหอม นี่ครับก็เป็นพริกป่นนะครับเพื่อนๆสายแซบบอกเลยถูกใจแน่นอนนะครับกับพริกน้ำส้มนะครับปั่นแบบหอมๆเผ็ดๆนะครับแล้วก็ตัวพริกป่น คั่วหอมๆบดเองนะครับเพื่อนๆ สุดๆเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับสายที่ชอบทานแซ่บๆเผ็ดๆเนี่ยครับ ก็ซัดแห้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็ตามต่อกันด้วยตัว
เนื้อกรอบเนื้อกรอบ
เกาเหลากันบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับ
ไส้น่ากินมาก
สวยๆนะครับ ผมไม่ทานเนื้อเนี่ยแต่เห็นชามนี้เข้าไปเนี่ย
นี่อะไรหมูอะหัวใจป่ะ ใช่มั้ง
สุดจริงๆนะครับเพื่อนๆเนื้อกรอบ ขอบกระด้ง ริ้วกรอบ เพื่อนๆครับบอกเลยนะครับสายเนื้อนะครับ ไม่ควรพลาดสำหรับร้านนี้อย่างแท้จริงเลยนะครับเพื่อนๆมาดูตัวเกาเหลาหมูกันบ้างนะครับ หมูสดลูกชิ้นก็ใช่ย่อยนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้นะครับอร่อยเด็ดมากๆเลยนะครับเพื่อนๆหมูตุ๋นนะครับเพื่อนๆครับ เขามีหมูตุ๋นแบบทั้งเป็น เนื้อติดมันนะครับเพื่อนๆและก็มีตัวเอ็นหมูนะครับ แล้วก็จะมีแบบอะไรชิ้นคั่วตับนะครับเพื่อนๆสุดจัด 60 บาทอย่างเยอะแบบกินแล้วมันสะใจมากๆเลยนะครับเพื่อนๆและดูน้ำซุปนะครับเพื่อนๆน้ำซุปหอมหวานแบบ กว่าจะเคี่ยวได้แบบนี้นะครับเพื่อนๆไม่ธรรมดาเลยนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาเมืองนนท์นะครับ ทั้งน้ำซุป หอมหวาน ซุปกระดูกหมูนะครับเพื่อนๆ กว่าจะเคี่ยวมาได้หอมและหวานขนาดนี้นะครับ และตัวหมูตุ๋นนะครับเปื่อยนุ่ม ละลายในปากได้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวลูกชิ้นร้านนี้บอกเลยว่าเด็ดมากๆทั้งลูกชิ้นเอ็นนะครับแล้วก็ลูกชิ้นหมูบอกเลยว่าเด็ดเด็ด โคตรเด็ดนะครับเพื่อนๆมันเด้งมันกรอบเคี้ยวหนึบ หนับอร่อยมากๆนะครับแล้วก็ตบท้ายกันด้วยตัวน้ำชานะครับ
Wow.
บริการฟรีนะครับเพื่อนๆ โคตรเจ๋งนะครับสำหรับร้านเกาเหลาเมืองนนท์ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าเปิดมาได้ยาวนานขนาดนี้และลูกค้าแน่นร้านทุกวัน ช่วงพีคจะเป็นช่วงเที่ยงถึงบ่ายนะครับก็ยืนรอต่อคิวนั่งกันเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เชิญเพื่อนๆนะครับมาเดินเล่นได้นะครับหอนาฬิกาเมืองนนท์ของกินของอร่อยเยอะแยะมากมายทั้งคาวหวานนะครับเวียนขายกันทั้งวันนะครับเพื่อนๆตลาดเมืองนนท์เนี่ยคึกคักตลอดทั้งวันช่วงนี้ก็กลับมาคึกคักกันเหมือนเดิมแล้วนะครับตั้งแต่ตี 5เนี่ย ก็จะมีทั้งก๋วยจั๊บเมืองนนท์นะครับอยู่ในตลาด ขนมปัง88องศานะครับที่แบบไส้แน่นๆเน้นๆและราคาแค่30 บาท เห็นไส้แล้วจะตกใจนะครับเพื่อนๆสำหรับ ร้านขนมปัง88นะครับเพื่อนๆ แล้วก็เจ้านี้ครับแล้วก็มีร้านเด็ด ขนม นนเบเกอรี่ เนี่ยครับก็เป็นฮอน ครีมแบบนวลๆแน่นๆนะครับแล้วก็ฮอนกรอบๆอันนี้ก็เป็นคุกกี้นะครับเพื่อนๆโอ้โหมี ของอร่อยของกินเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่ อาหารสดคาวหวานนะครับเพื่อนๆสำหรับเมืองนนท์นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพื่อนๆก็สำหรับวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกช่องเล็กๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องลาเพื่อนๆทุกๆคนกันไปก่อนนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้น ในคลิปนี้นะครับก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนนะครับแล้วก็ทางร้านเกาเหลาเมืองนนท์ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ